สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านทุกคนนะคะ สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ทั้งที่ไทยและก็ต่างประเทศ เจอกันเหมือนเดิมค่ะกับพี่น้องพาเฮงสำหรับแนวทางฮานอยวันศุกร์ที่ 9 เมษายนนะคะ แต่ว่าเรามาดูย้อนหลังก่อนเนาะของวันพฤหัสที่ผ่านมานะคะ ว่าผลออกอะไรบ้าง ฮานอยพิเศษออก 63302 อันนี้หลุดไปนะพี่น้องเมื่อวานพี่น้องจัดให้แบบ2ตัวเด่นเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็จับคู่ให้พี่น้องให้เด่นที่ 5 แล้วก็ 7 นะคะ อันนี้หลุดไปเนาะ พี่น้องเบิ้ลให้ 22 ออก 33 นะคะ ทีนี้ปกติออก 90440 4บน 4ล่างค่ะ 0บน 0ล่างเลยนะ อันนี้ก็พลาดไปนะคะ ฮานอย VIP ออก 05668 56 อยู่นี่นะคะ แต่ว่าพี่น้องจับให้ 665 655 นะคะ อันนี้ ออก 055 นะ นี่ค่ะ อันนี้เข้าเฉพาะ 56 นะคะ เข้านอย VIP เลยนะ อันนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ที่พี่น้องผิดพลาดไปทั้ง2นอยนะ แล้วก็ไปออกนอย VIP เลยนะคะ7ไม่มาเลย7ไม่มาเลย บทมันจะมาก็มาเยอะมากมาทุกวันค่ะ มาเบิ้ลเด้งบนเด้งล่าง พอไม่มาไม่มาเลยนะคะ วิ่ง ไม่มาสักหลักร้อยก็ไม่มาเลยนะ อันนี้ก็ต้องขอโทษมากๆนะคะ ทีนี้เราก็มาดูต่อของวันศุกร์ที่ 9 เมษายนนะคะ เห็นชัดไหมคะ สีฟ้า สีมันหมดค่ะ เหลือแค่สีฟ้า ก็เลยลงสีฟ้านะคะ มันมืดไปไหมสีฟ้า ตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นพี่น้องให้ที่ 1 แล้วก็ 5 นะ 1 แล้วก็ 5 นะคะ คู่เด่นก็จะมี 4 6 3 0 นะคะ คู่จับเด่นนะคะ จับคู่พี่น้องเลือกให้ก็จะมี 1 3 1 4 1 5 5 0 5 6 แล้วก็ 53 นะ 68 คงไม่มา พี่น้องไม่มี 8 นะคะ คิดว่าคง8 68 คงไม่มาแล้วนะ 68 มา 3-4 วันติดแล้วนะคะ ทีนี้ 63 64 แล้วก็ 34 นะคะ เบิ้ล 5566 นะ 3 ตัวพี่น้องจับให้ 2 5 5 4 6 5 8 3 1 6 2 6 4 3 6 6 6 1 4 ยังไงก็ตามค่ะ เบิ้ล 5566 เดี๋ยวต้องมาอีกแน่ๆนะคะ ต้องมาอีกแน่ๆนะสำหรับ2เบิ้ลนี้ นะคะ อันนี้ก็พี่น้องจับให้ตามนี้นะคะ ส่วนที่ไม่ได้จับก็จะมีอะไรเอ่ย มี 60 นะคะ 60 53 54 นะ พี่น้องคิดว่าไม่น่าจะมานะคะ พี่น้องก็เลยจับให้ตามนี้นะ คิดว่าน่าจะมาตามนี้นะคะ 14 13 13 14 15 50 56 53 63 64 แล้วก็ 34 นะคะสำหรับ 3 นอยนะ ถ้าชอบไม่เหมือนกันก็ลองเลือกดูได้ในตารางนะคะ ลองจับคู่เองได้ในตาราง แต่ว่าอันนี้พี่น้องก็จับให้เกือบหมดแล้วนะ มีแค่รู้สึกจะแค่ 3 คู่เองนะคะ ที่ไม่ได้จับให้นะ มี 30 เนาะ 30 ไม่ได้จับนะคะ 30 นะ สำหรับฮานอยเราก็มาลุ้นกันต่อนะคะ ช่วงนี้ฮานอยก็ค่อนข้างจะจับจุดยากเหมือนกัน เบิ้ล คือเบิ้ลนี่มาทุกวันนะคะ เบิ้ลนี่มาทุกวันเลยนะ ช่วงนี้ใครที่ชอบเบิ้ลก็จัดไปเลยค่ะเบิ้ลนะคะ เล่นแค่เฉพาะเบิ้ลอย่างเดียวก็ได้เลยนะคะ วัดกันไปเลยเนาะต้องมาแหละนอยใดนอยหนึ่งนะคะสำหรับฮานอยช่วงนี้เขาจะเป็นแบบนี้แหละ จับจุดเขาค่อนข้างยากนะ ยังไงก็พี่น้องก็ต้องขอโทษขออภัยอีกครั้งหนึ่งนะคะ ผิดพลาดประการใดนะสำหรับฮานอยก็มีเข้ามีหลุดนะคะใครที่ชอบคู่ไหนตัวไหนก็ลองเลือกดูได้นะให้เด่นที่ 1 แล้วก็ 5 สายวิ่งสายรูดนะคะ วิ่งรูด 1 กับ 5 นะ จับคู่พี่น้องก็จับให้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้พี่น้องก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะคะ มีเงินมีทองใช้ไม่เจ็บไม่จนสุขภาพแข็งแรง สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชมทุกๆคอมเมนต์ทุกๆไลค์ทุกๆกำลังใจนะคะ พี่น้องก็ขอขอบพระคุณมากๆเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้พี่น้องก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายขอบคุณค่ะ